แลโหลทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่รถ5ประตูยอดนิยมอีก1รุ่นนะคะคันนี้คือ Honda Jazz 1.5ตัว Top RS นะคะรถ 2018, ปี2018เพื่อนๆคะมาวิ่งไปแสนนิดๆนะคะได้สีขาวมุกที่หายากรุ่นนี้ไม่ผลิตแล้วนะคะมีใครกำลังตามหาอยู่ไหมวันนี้เจอแล้วนะคะออกรถก็พลอยกับโปรโมชั่นวันนี้จะบอกว่านะคะเพื่อนๆจะได้ออกรถกันแบบ0บาท จบทุกอย่างได้ยินถูกต้องแล้วนะคะได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะกับ16รายการฟีลิสต์นะคะที่จะให้เ,เพื่อนๆนะคะได้ไปนะคะครบๆเลยโอเคไหมคะไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบริัดเครื่องสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางใหม่ภายในแอร์ชุ่มฉ่ำนะคะแล้วก็อีกหลายรายรายการเลยนะที่จะแบบช่วยให้เพื่อนเพื่อนได้ออกรถกันแบบมีความสุขเลยนะคะมามาทําความรู้จักกันนะคะสําหรับคันนี้ค่ะ Honda Jazz 1.5 RS ปี2018นะคะไม่ได้หากันง่ายๆนะรุ่นนี้นะคะได้รถสีขาวมุกกระจังหน้าเท่ๆนะคะพร้อมฟอนต์โลโก้นะคะตัวท็อป RS ตรงรุ่นไม้ด้วยค่ะไฟหน้านะเป็นไฟ Daylight มาให้ด้วยเพื่อน่ะพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะคะที่คือรอบคันช้ำๆเลยนะนะคะในส่วนของล้อตัวท็อป RS นะคะเพื่อนจะได้ล้อที่เป็นสีทูโทนแบบนี้มาให้ยางคุณภาพดีดีมิชลินค่ะ กระจกด้านข้างปรับพัดไฟฟ้านะคะไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกค่ะมือจับนะคะเป็นมือจับที่จะบอกว่าสามารถอันล็อกนะคะจากกุญแจสมาร์ทคีเลสได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่บุมด้านหลังกันนะคะนี่เลยรถ5ประตูยอดนิยมเดี๋ยวเราเรียกกันว่ารุ่น Hatchback นั่นเองนะคะ Honda j a z z Jazz, Jazz 1.5ตัวท็อป RS นะคะนี่เลยจ้ะนะคะกล้องหลังมีมาให้ค่ะคิวโครเมี่ม H ด้วยนะคะ ภายในห้องสัมภาระนะคะได้พื้นที่กว้างๆเลยเพื่อนๆจะวางของก็วางได้เลยเบาะพับราบได้นะคะแม้แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบชุดแล้วนะรถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆนะคะเขาก็จะมีน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะปะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสำหรับภายในนะคะนี่เลยจ้ะ สำหรับภายในนะคะได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะผ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะพับราบได้เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้ด้วยนะคะโอเคนะคะมาดูกันสำหรับภายในนะคะนี่คะ่ะได้ชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้มาให้เลยนะคะบรรยากาศดีมากเลยโอเคนะคะมาดูกันนะคะ ได้รถที่จะบอกว่าแอร์เย็นช่ำๆเลยค่ะพุ่งมาลัยมัลติฟังชันแพดเดนชิฟครูสคอนโทรนะคะคันนี้ปี B 18มายไมวิ่งไปแค่1496,78เท่านั้นเองค่ะวิ่งไปแสนสี่นะนะคะพุ่งมาลัยมัลติฟังชันแพดเดนชิฟครูสคอนโทรนะคะรับสายวางสายได้เลยนะ ตรงกลางได้จอทัชสกรีนนะคะที่สามารถเข้าเชื่อมต่อกับ AM FM USB Bluetooth ได้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีแอร์ดิจิตอลให้เพืเ่อนๆได้ปรับใช้งานง่ายๆนะคะแบบทัชสกรีนด้วยนะคะปุ่มพูชสตาร์ทอยู่นี่คุณแจสมาร์ทคิ์เลสพร้อมใช้งานแล้วค่ะและนี้นะคะคือเกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะได้เกียร์สปอร์ตมาให้ด้วยเพื่อนๆคะ่ะรถนะคะเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีภาษีพรบรเดี๋ยวคอยต่อให้นะมาดูกล้องหลังกันค่ะ ล้องหลังนะคะมาพร้อมกับเลนนํนำสายตาคมชัดแบบนี้มาให้เพื่อนๆเ,เลยค่ะนี่คือรถสวยๆอีกหนึ่งคันที่จะบอกว่านะคะได้คัดคุณภาพมาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะและยิ่งรุ่นนี้นะไม่ได้หากันง่ายๆแล้วนะจ๊ะสำหรับ Jazz RS นะคะคันนี้ปี18นะคะพิเศษเพียง459,000บาทนะคะและคันนี้นะคะพรีเี้ง 8,000กว่าบาทเท่านั้นค่ะวันนี้ใช้เงินออกรถกับโปรโมชั่น0บาทได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะอยากได้คณ้ตนนีต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ